ใส่หลายแซ่บหลายทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซอสน่ากินบ่ทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าเนาะ อาหารเช้าของนักศึกษาเนาะ ตอนนี้ก็เก้าโมงทุกคนเนาะ แปดโมงเก้าโมง เก้าโมงแล้วทุกคนเนาะ ทางเทิงจะเป็นไข่ สบายดีทุกคน วันนี้อยู่กับช่องบ่าวนึก Enjoy My Life วันนี้บ่าวนึกจะพาทุกคนมากินข้าวข้างทางเป็นข้าวเหนียว คนเวียดนามแล้วปกติแม่นเขาจะกินข้าวเจ้าเนาะ ข้าว อ่า ข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะกินแบบ กินแบบ มีแต่กินแต่ตอนเช้าหั้นบ่เนาะ บางทีเนาะ บางมื้อเนาะ มื้อนี้วันเสาร์ทุกคน วัน วันเสาร์บ่าวนึกก็ได้ไปโรงเรียนเนาะ ไปโรงเรียน เรียนสองชั่วโมงเนาะ แต่เจ็ดโมงฮอดแปดโมงครึ่ง มันก็ได้เลิกโรงเรียนเนาะ เลิกโรงเรียนแล้ว มาพาทุกคนมาเบิ่ง อ่า การเฮ็ดอาหารข้าวเหนียวใส่อั่นซี้นหมูใส่อั่นไข่ทุกคนเนาะ เขาจะ อ่า ทอดไข่เนาะ อืม เราจะสั่ง อ่า ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งก็ตามใจเนาะ กินสิบห้าพันก็ได้ หรือว่าซาวพันก็ได้ แต่สำหรับบ่าวนึกแท้จะกินซาวพันเนาะ เพราะว่าอยากข้าวแรง หาก็เลิกเรียน ตอนนี้อยู่เวียดนามก็โคตรหนาวเลยทุกคน ลงไปบ่าวนึกนุ่งเสื้อสอง สอง สองผืนเลย <laughs> เริ่มหนาวแล้ว บาง บางคนก็ซื้อแล้วไปกินอยู่ห้องเนาะ บางคนก็กินอยู่นี่เนาะ สำหรับบ่าวนึกแต่จะสั่งแล้วจะกินอยู่นี่เนาะ ถ้วยหนึ่งซาวพันเนาะ ให้ทุกคนเนาะเพิ่น ถ้าเรากินข้าวจี่เขาก็จะเฮ็ดข้าวจี่ให้เราเนาะ ข้าวจี่ใส่ อ่า ไข่บ่เนาะ เดี๋ยวบ่าวนึกจะสั่งเป็นข้าวเหนียวใส่ อ่า ซี้นหมูแห้ง แล้วก็ไข่ทอดเนาะ อ่า Cô ơi cho em một suất hai mươi nghìn. À, xôi
Anh bên đóng cửa tôi nhé.
xôi thịt trứng nhá. ใส่ซี้นใส่ไข่
Ăn đây mang về.
อืม เจ้าอันở đây ạ. เราถามว่ากินอยู่นี่หรือว่าเอาไปกินอยู่ห้อง บ่นึกว่ากินอยู่นี่เนาะ อยากเข้าแฮง <coughs> <laughs>
Là
โซย นี่ข้าวเหนียวนี่ และโซย
Tôi đó.
เสียงลาวล่ะข้าวเหนียว
Hả?
ข้าวเหนียว
Có nhiều
และโซย
à thế hả?
ว่า เขาก็จะใส่ cái này là cái gì?
Pate,
Hả?
pate dưới sôi.
Pate อ๋อเขาเพิ่มเพื่อ อ่า เพิ่มความแซ่บขึ้นเนาะทุกคนจะเป็น
Đây là hành,
แจ่วบ่ <laughs>
hành,
อันนี้ก็จะเป็น
hành, hành,
อ่า
hành khô.
อันผักเทียมที่อ่าแห้งทุกคนเนาะเขาคั่วแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นกับซีนเนาะ
Nữa.
เนื้อ นี่ก็เป็นซีนที่เพิ่นคั่วไว้แล้วเนาะ บ่นึกสั่งไข่กับ อ่าซีนเนาะเพิ่นเราก็จะใส่ซีนให้เนาะ
Nữa.
ก็จะใส่ซีนให้ ใส่ไข่หน่อยหนึ่งเรากำลังทอดไข่อยู่ทุกคนเนาะ จะมีสองร้านเนาะร้านเอื้อยอันนี้ แต่บ่นึก มากินร้านแม่เฒ่าเนาะ
Trứng.
อืม ดาซองเลย <laughs> เสร็จละยังเลย <laughs> เสร็จละยังแน่ ว่า เนาะ อาหารเช้าของนักศึกษา <laughs> ทุกคนเนาะ นี่เราเฮ็ดแบบโคตรไวเลยนะ <laughs> บ่ฮอดบ่ฮอดหนึ่งนาทีจ้ะบ่ หรือว่าหนึ่งนาทีปลายนะทุกคนเบิ่งหน้าตาทุกคนเบิ่งเนาะเราจะใส่อ่าซอสมะเขือเทศลงไปเนาะ ไปให้มันแซ่บ <coughs> ใส่หลายแซ่บหลายทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซอส ซอสคือกันเนาะซอส ก็บ่มีอันซื้อติดไว้นี่เนาะโอ้ นี่ทุกคนเนาะ อันนี้เป็นซาวพันไดซาวพันดงทุกคนซาวพันดงประมาณสิบแปดพันกีบ <coughs> เบิ่ง น่ากินบ่ทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็น อาหารเช้าเนาะอาหารเช้าของนักศึกษาเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ เก้าโมงทุกคนเนาะแปดโมงเก้าโมงเก้าโมงแล้วทุกคนเนาะ ทางเทิงจะเป็นไข่ เนาะ อยู่ทางกลางจะเป็นอ่าซีนเนาะเพิ่นเราอันตัดซีนใส่เมื่อกี้เนาะตักซีนใส่เนาะ ซีนแห้งซีนหมูแห้งทุกคน ทางกล้องแม่นข้าวเหนียวเนาะมันจะจับ
Mát, tủ đông, máy giặt,
จับขึ้นแล้วกินอันนี้เลยทุกคน
máy điều hòa cũ hỏng bán nào.
มัน เบาๆ มันบ่ได้หนัก
Motor, củ đề, củ quát, máy hàn, bình ắc quy, máy bơm nước cũ bán đi. Máy tính, laptop, máy in, máy photo, điện thoại các loại cũ hỏng bán nào.
แซ่บ
Xe máy, xe đạp điện, máy mía, đồ đồng, đồ điện cũ bán đi.
<laughs> เชิญทุกคนมากินข้าวนำบ่าวนึกเด้อ อ่าคันเรากิน คันบ่าวนึกกินข้าว แปดโมงหรือว่าเก้าโมงเนาะกินข้าวเช้านะ หนึ่งโมงสองโมงสามโมงนี่เนาะ อ่าบ่าวนึกจึงอยากข้าวอีกอะนะ อยู่เวียดนามเรากินข้าวบ่อยาก บ่บ่แบบ มันบ่บ่แซ่บคืออยู่บ้านเราเนาะ บ่แซ่บคืออัน อาหารบ้านเราเนาะอยู่เขตนอกเพราะว่าบ่นึกอยู่เขตนอกเนาะ ไปเลาะป่าไปหยังเรา ไปหากิน อยู่ป่าอยู่ดงแซ่บ อาหารธรรมชาติ ข้าวเหนียวเนี่ยเขาเอากิน เช้าๆหน่อยหนึงเนาะประมาณ เจ็ดแปดโมงเก้าโมงเนี่ยมันจะอุ่นอยู่ คันสิบเอ็ดสิบสองโมงเราเอามากินเรา มันจะแข็ง เย็นบ่แซ่บ กินอุ่นๆมันจึงแซ่บ บางมื้อก็บ่กินข้าวเช้า เพราะว่าฟ้าวไปเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงศูนย์ศูนย์ไปเรียน บางทีก็กิน บางทีก็บ่กินข้าว ข้าวเช้าไปกินข้าวข้าวสวยเลยสิบเอ็ดโมงศูนย์ศูนย์ไปกินข้าว ถ้าเกิดมาคลิปนี้เราฝากกดไลค์กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ไปเฮ็ดคลิปอีกต่อไปเด้อเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ <laughs> บ่าวนึกขอลาทุกคนไปก่อนเนาะโอเคบ๊ายบาย